ป๊าด อากาศข้างนอกมันหนาวเนาะ บุกเข้ามาได้จังไดในห้องนอนพี่บัดนี้ โอ้ย ติดอยู่ข้างเตียงเลย มันสิบ่แล่นเข้าไปในใต้เตียงติบัดนี้ ต้องหาแนวมาเอาเธอออกให้ได้เลยเด้นี่ เพราะว่าถ้ามันหลุดเข้าไปใต้เตียงแล้วมันสิได้นอนวะมื้อนี้ โอ้ยตัวบักใหญ่เลยเด้เด้พี่น้อง แมงมุม ป๊าด ตาเหลือกโทโลเลย ขาเป็นมะยุ่มมะย่วยสงสัยกำลังสิ เอาใยออกมา เอาใยแมงมุมบ่ สิสร้างเฮือนบ่ เธอปล่อยใยบางๆ มัดใจทีละเส้น พอสายตาเล็งเห็น ก็มากมายดิ้นไม่ไหว แมงมุม แมงมุม วาย แมงมุมขยุมหัวใจ เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ป๊าด ขาเธอน่ะเห็นบ่ อุ้ย อุ้ย โอ้ย อย่าขึ้นไปสูงได้เอาลงมาบ่ได้เด้ อุ้ย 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 เนี่ย